สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ คืนเงินประกันใช้น้ำเปิดลงทะเบียน 15 เมษายนนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับกปภ.คืนเงินประกันการใช้น้ำให้เปิดลงทะเบียน 15 เมษายนรับเงิน 5 พฤษภาคม 2563 ค่ะผู้ใดมีเปิดใส่น้ำเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ได้เงินคืนคือกันคือกับอันไฟฟ้าแม่จ้ะ เอาเฮามาเบิ่งในเนื้อหารายละเอียดกันเลยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดติดตามในช่องMaeGaiขอบคุณค่ะกปภ.คืนเงินประกันการใช้น้ำเปิดลงทะเบียน 15 เมษายน รับเงิน 5 พฤษภาคม 2563 นะคะ การประปาส่วนภูมิภาคออกประกาศชี้แจงการคืนเงินการประกันการใช้น้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาค ตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนเป็นต้นไป โดยผู้ใช้น้ำประเภทที่ 1 ที่พักอาศัย สามารถตรวจสอบสิทธิ์เพื่อขอรับเงินประกันการใช้น้ำประปาได้ตามช่องทางต่างๆ ทั้งเว็บไซต์ของกปภ.นะคะ www.pwa.co.th นะคะ www.pwa.co.th นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชัน PWA 1662 และ Line Office นะคะ ก็เป็น @ underscore เอ้ย at นะคะ @PWATAT Thailand โดยมีขั้นตอนดังนี้นะคะสำหรับรายละเอียดMaeGaiก็จะเอาเนื้อหาไว้ในคลิปนะคะ ทางเว็บไซต์นะคะ ขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. กรอกข้อมูลผู้ใช้น้ำ 2. ทำตามขั้นตอนให้ครบถ้วน 3. รอ SMS ตอบกลับ 4. รับเงินตามช่องทางที่ระบุ ทั้งนี้จะสามารถขอรับเงินประกันคืนได้ตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน และจะเริ่มคืนเงินประกัน วันที่ 5 พฤษภาคม 2563 นะคะ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์บัญชีธนาคารและเคาน์เตอร์เซอร์วิส หากตรวจสอบสิทธิ์ไม่ผ่าน ให้รอการติดต่อกลับจากกปภ.สาขาที่ใช้บริการนะคะ การประปาส่วนภูมิภาคละเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะคะสำหรับผู้ใดมีบิลการใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาคเนาะจ้ะ เพิ่นก็ให้ได้รับเงินคืน ขั้นตอนก็คือ 1. กรอกข้อมูลผู้ใช้น้ำ 2. เฮ็ดตามขั้นตอนให้ครบถ้วน 3. รอ SMS ตอบกลับ แจ้งผลนะคะ 4. รับเงินตามช่องทางที่ระบุนะคะ www ของการประปาส่วนภูมิภาคก็คือ www ตัว P P ใหญ่ W ใหญ่แล้วก็ A ใหญ่นะคะ .co.th หรือว่าแอปพลิเคชัน PWA 1662 นะคะ หรือว่า add ไลน์เพิ่นก็ได้นะจ๊ะ @PWA Thailand นะคะ อันนี้ก็คือตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนเป็นต้นไปนะคะสำหรับผู้ใช้น้ำประเภทที่ 1 ก็คือที่พักอาศัยนะคะ เพื่อขอรับเงินประกันการใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาคนะคะ เดี๋ยวMaeGaiเน้นย้ำอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะว่าการประปาส่วนภูมิภาค ออกประกาศชี้แจง การคืนเงินประกันการใช้น้ำประปา ของการประปาส่วนภูมิภาค ตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนเป็นต้นไป โดยผู้ใช้น้ำประเภทที่ 1 ก็คือที่พักอาศัยนะคะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์เพื่อขอรับเงินประกันการใช้น้ำประปา ได้ตามช่องทางต่างๆ ทั้งเว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ แล้วก็ตามแอปพลิเคชันการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ และ LINE PWA Thailand นะคะ โดยมีขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. กรอกข้อมูลผู้ใช้น้ำ 2. ทำตามขั้นตอนให้ครบถ้วน 3. รอ SMS ตอบกลับ 4. รับเงินตามช่องทางที่ระบุ ทั้งนี้จะสามารถขอรับเงินประกันคืนได้ตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน 2563 โดยจะคืนเงินประกันก็คือวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะคะ บัญชีธนาคารและเคาน์เตอร์เซอร์วิส หากตรวจสอบสิทธิ์ไม่ผ่านให้ รอการติดต่อกลับจากการไฟฟ้า การประปาส่วนภูมิภาค อุ้ยไม่ไกลนี่สาขาที่ใช้บริการเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะคะ เพิ่นก็เปิดให้ลงตั้งแต่วันที่15เด้อจ้าเด้อ แต่ว่าได้เงินพุ่นละวันที่5พฤษภาคมนะคะถ้าเฮ็ดตามขั้นตอนนะจ้ะรายละเอียดการกำหนด อีหยังจังซี่แม่ไก่สิเอาไว้ในคลิปเด้อจ้าเด้อ มาเป็นจังไดแน่นะคะ การตรวจสอบสิทธิ์กำหนดระยะเวลาการคืนเงินการประกัน การใช้น้ำประปาเนาะจ้ะเนาะ สำหรับข่าวนี้แม่ไก่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเนาะคะพ่อแม่พี่น้องสิได้รับข่าวทั่วกันเนาะจ้ะเนาะฝากบอกกันเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดมีอันใส่น้ำประปาส่วนภูมิภาคเนาะค่ะเพิ่นให้เงินคืนนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า